คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ตัวหรือทราบผลการวินิจฉัยของคุณหมอว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ ยังไม่ถึง50นะคะ
โอ้โห
อันนี้ป่วยนานนะคะเพราะว่ารักษาจากโรงพยาบาลแผนปัจจุบันนะคะ
อืม
ประมาณ3 ปี ค่ะ
ตอนที่เริ่มเจ็บแล้วคุณภาพชีวิตเป็นยังไงฮะ
ทรมานค่ะเวลานั่งเราก็ปวดนอนก็ปวดแล้วกลางคืนจะเป็นตะคริว
ทั้งสองข้างหรือข้างเดียว
สองข้างค่ะ
สองข้างเลย
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าเสื่อมรุนแรงแค่ไหนไหมฮะ
ก็ กระดูกบาง บางมากค่ะเกือบจะต้องผ่าเข่า เพราะว่าจะ
เกือบจะต้องผ่า
ค่ะแล้วปวดนะคะ ปวดแล้วก็บวมสองข้างนี่ก็จะห้อยลงไปเลย
อืมอืม
นะคะแล้วมันจะร้อนเผาๆในกระดูกแล้วก็ ที่ขาสองข้างหัวเข่าสองข้างเนี่ยค่ะ
ครับแล้วใช้อะไร ในการช่วยประคองในการที่จะต้องเดินเหินหรือว่าใช้ชีวิต
ไม่ประคองค่ะไปพบแพทย์
ทำไมตอนนั้นไม่ตัดสินใจผ่าเปลี่ยนซะ
อ๋อ <laughs> ดิฉันไม่กล้าเพราะว่าเห็นรุ่นพี่เขาไปผ่าแล้วเขาไม่ได้หายขาดนะคะเวลาเราไปเราจะเจอก็จะคุยนะคะชอบคุยหาประสบการณ์ว่าผ่าแล้วดีขึ้นไหมคะ
อืม คือพูดง่ายๆก็มีการศึกษา
ดิฉัน ค่ะ ใช่ค่ะ
มีการสอบถามจากผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้ว
สอบถาม ค่ะ
สรุปว่าไม่ตัดสินใจจะ ผ่าตัด
ไม่แน่นอน <laughs> ไม่ทำแน่นอนเมื่อปี55ลูกสาวก็ไปค้นพบ ดูใน Google ดูใน YouTube เนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะก็เจอของแอปโก้เนี่ยค่ะ
อืมอืม
การวิจัยลูกก็เอามาให้นะคะผลงานวิจัยของอาจารย์ก็ ทานไป1 อาทิตย์ หยุดยาแผนปัจจุบันทุกอย่างหมดเลยค่ะ
โอ้
1 อาทิตย์ผ่านไปดิฉันก็หายปวดหายบวมแล้วก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะ15
อ่าฮะ
วัน
จากที่ได้สัมผัสงานวิจัยของ Operation BIM
ค่ะ ค่ะ
ดีขึ้นเลยเหรอฮะ
ดีขึ้นค่ะอันนี้เป็นความเป็นจริงนะคะ
สามารถเดินหรือว่า
เดินก็สบายค่ะไม่ปวดแล้วก็ไม่บวม
ออกกำลังได้ไหมฮะ
นะคะ ออกกำลังก็ได้แต่เราต้องทำตามวัยของเรานะคะไม่หักโหมนะคะ
ตามวัย เออเออ เออฮะ
คือทำตามวัยค่ะ
ยืนในเวลานานๆไปวัดไปวา
ยืนได้ ไปได้
นั่ง
พับเพียบได้
พับเพียบได้โอ้โหเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ทอดผ้าป่า9 วัด
ครับ
เมื่อเดือนสิงหา
อืม
9 วัดก็จะต้องถี่ถี่ถี่9 วัด
ต้องต่อกันนะฮะ
ขึ้นลงรถขึ้นลงรถสบายค่ะ
ไม่ต้องมีใครมาพยุงไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอ้ยสบายเลยนะฮะเออ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุณภาพชีวิตดีกว่าเดิมไหมฮะ
ดีค่ะแล้วก็1 ปีเราจะต้องตรวจสุขภาพ1 ครั้งนะคะ
อืม
ยังก็ต้องไปขอหมอ ตรวจ
ว่า
ขอตรวจเลือดนะคะ LDL DSL อะไรประมาณนี้ค่ะ
อาๆๆๆ
คุณหมอ บอกว่า แถมไตให้อีกอย่าง เพราะว่าคือต้องตรวจให้ครบเซต
อ๋ออ๋อตรวจไตด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
ค่าการทำงานของไตเป็นยังไงครับผล
ใช่ ทุกอย่างดีหมดสมดุลหมดเหมือนที่ของอาจารย์ว่า
เออ
งานอาจารย์งานวิจัยดิฉันทานไปแล้วคืออันนี้ความเป็นจริงทุกอย่างค่ะ
ครับครับ
ว่า คุณภาพชีวิตเราดีเราไม่ป่วยเราไม่เวียนหัว คนสูงวัยขนาดนี้จะ70แล้วเนาะตื่นมาไม่เคยเวียนหัวไม่เคยปวดหัวและไม่เหนื่อยด้วย
อืม เออ เออ
ค่ะ
ต้องถือว่าเป็นผู้สูงวัยที่ดูแลสุขภาพอย่างดีมีการตรวจสุขภาพเป็นประจำแต่นี่ไตก็ปกติดี
ค่ะ ใช่ค่ะ ปกติค่ะ
ค่าเลือดปกติดีทุกอย่าง
ปกติค่ะ ดีทุกอย่าง
โอ้โฮ
คุณหมอถึงบอกว่าผลเลือดของคุณป้าดีมาก
อื
ค่ะ
มๆๆ
แล้วปีหน้า1 ปีพบแพทย์1 ครั้งอ่ะใครอยากได้สุขภาพแบบนี้บ้างคะ
โอ้1ปีพบแพทย์แค่1 ครั้ง
ใช่ไหมคะ เราพบแพทย์1 ครั้งค่ะ
เริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมแข็งแรง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
คุณป้าไม่เป็นไรผลเลือดผลอะไรคุณป้าดีหมดทุกอย่างดีหมดหลังก็ไม่ปวดนะคะ
ครับ อืม
ไตเราก็ปกติค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าค่ะ
มากๆนะครับเอาล่ะ
ดีมากๆเลยค่ะ
ครับผมขอบพระคุณคุณวิภามากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะค่ะ